หลังจาก ชำชำทรายครับชำในทรายครับมาประมาณหนึ่งเดือนครับ รากก็จะดีประมาณนี้แหละครับ อันนี้คือนางกวักด่างนะครับต้นนางกวักด่าง นี่ครับเห็นไหมประมาณเดือนหนึ่งครับเห็นไหมผมตัดสดครับ ตัดสดมาจากเนี่ยครับ เนี่ยครับต้นนี้ เห็นไหมนี่นี่รอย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 นี่รอยรอยตัดครับรอยตัดไป นี่ครับ แยกไปครับตัดหนอ หนอมันแยกออกมาเน้นหนอนโผล่ออกมาสองสามหนอผมก็เลยแยกออกมาจากนี้ อ่านี่เห็นไหม อ่าผมตัดสดเลยครับเอามีดตัดจึ๊บตัดแล้วผมก็ หาทรายทรายก่อสร้างนะครับอืมทรายก่อสร้าง มาใส่กระมาใส่ นี่ครับมาใส่แก้วอ่าหรือว่าเป็นภาชนะอะไรก็ได้ ไม่ต้องเจาะรูให้มีน้ำขังนะครับแล้วผมก็ใส่น้ำประมาณนี้ เออน้ำประมาณนี้ผมก็ เอา ที่ผมตัดสดเอามาใส่เลยครับผมก็ทิ้งไว้ไม่ต้องรดน้ำครับ ทิ้งไว้เลยเออไม่ต้องดูแลหนึ่งเดือนผ่านไปครับ ก็มาคอยดูแลถ้าน้ำแห้ง น้ำแห้งก็เติมนิดนึงครับเติมให้ประมาณนี้แหละท่วมๆหรือว่าเราจะเติมเยอะขึ้นมาสักข้อมือหนึ่งก็ได้ครับเพื่อได้นานหน่อย พอหนึ่งเดือนแล้วผมก็ มาดูครับเห็นไหมรอยรอยตัดผมตัด อืม นี่ครับ อ่าผ่านมาหนึ่งเดือน ผมก็มาดูแกะดูก็จะประมาณนี้เลยครับได้ประมาณนี้เลย รากออกแน่นอนครับร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผมก็จะเอามาลงกระถางนะครับกระถางกระถางเตรียมดินไว้แล้วครับอืมดินผมก็จะมีขุยมะพร้าว กับดินนี่แหละครับดินตามนี่ครับผมก็เอาดิน ขุดเอาตามสวนนี่แหละครับ ง่ายๆปลูกบ้านๆ คิดมากครับ ขยายพันธุ์ นางกวักด่าง ง่ายๆนี่ครับผมก็ ผมก็เอามือเจาะรูก่อนนะครับเป็นหลุมเป็นหลุมไว้ก่อนอ่า ง่ายๆครับทำแบบบ้านๆนี่ครับ ก็เอาต้นมาต้น ต้นไม้ใส่ไปเลยนะครับนี่กระถมเบาๆครับ นี่ครับ มือถมกดนิดๆครับ อ่าเสร็จแล้วก็รดน้ำครับ อ่า โอเคครับผมนี่ก็ได้แล้วครับ ขยายพันธุ์ นางกวักครับนางกวักด่างขยายพันธุ์ง่ายๆครับ ด้วยมือของเราเองครับ แบบบ้านๆงบศูนย์บาทครับวันนี้ก็ของเหลือใช้ในครัวแล้วครับนี่กระถางก็กระถางเก่าอ่า แยกขยายพันธุ์ นี่ทรายก็ นี่ครับนี่ไหมตามพื้นมันมีทรายอยู่เห็นไหมเออนี่ผมก็ เอากองกองหน้าเอาคัดคัดหน้าเอามันนี่ครับผมก็เอามือขูดขูดแบบนี้ก็มาใส่ค่อยๆใส่ใส่ใส่เออนี่ครับต้นทุนศูนย์บาทเออ เดี๋ยวอันนี้เราก็จะไปไว้ชำต้นอื่นต่อนะครับเออ ไปทิ้งครับนะครับประโยชน์ โอเคครับผม สวัสดีครับ